ครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์
เด้อ
OFFiCIAL ครับ วันนี้พี่แก้มนะครับ จะมาเลือกน้ำตบนะครับ พี่น้องครับ
น้ำตก
น้ำตบนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามีสูตรไหนบ้างนะครับ
มีสูตรไหนบ้าง
ว่าน้ำตบอะไรจะเข้ากับผิวพี่แก้มนะครับ
ไหน อันนี้มาใหม่อันนี้มาใหม่
ใส่
นี่อันนี้มาใหม่นะ
มันลดราคาเหลือ105 บาทนี
เออนั่นแหละมาให่ม่ไง
อ่านมา
ฟื้นฟูผิวแห้งเสียอิ่มฟูเปล่งปลั่งกระชับเรียบตรึงน้ำตบ
สีทองนะครับอันนี้สีทอง
จบผิวโทรมนะคะ
นะครับ
ต้องใส่ผิวนี้
เฮาใส่ผิวโทรมด้วยเนาะเพราะว่า
เออเพราะว่าเราใส่เรา
เฮาเฮ็ดงานบ่เป็นเวลา
ทำงานหนัก เออ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินก็จะเป็น กระจ่างใสเน้นกระชับนุ่ม ชุ่มชื้นน้ำตบจบผิวมองกรำนะ ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวไปเอานะครับ
เดี๋ยวนะคะสักครู่ค่ะ
<coughs>
สีเขียวสีเขียว
เอา
ช่วยลดสิวคุมมันเรียบเนียนนุ่มน้ำตบจบสิวคุม
จบสิวคุมมัน
มัน
เพื่อสำหรับผู้ใดหน้ามันเนาะ
อือฮึ
ข้อยหน้ามัน
สำหรับนั้นแล้วเขามาพิเศษของเพิ่นได้หยัง
ข้อยหน้ามัน อืม
อันนี้คือผิวสุขภาพดีจะเป็นสีขาวนะคะอิ่มนุ่มอิ่มน้ำ ล้ำลึกเนียนละเอียดน้ำตบผิวแข็งแรง
อืม
แต่ว่าก็ใส่ได้ทุกอันนี่แหละเนาะ
มันผิวแข็งแรงเออ
เออตั้งแต่มานี่บ่ใส่แต่อันนี้เพราะว่ามันมี
เจ้าซื้อส่วนไปหยังล่ะ ซื้อส่วนไปหยังล่ะเจ้า
เอา
<chuckles>
อันนี้สีแดงสีแดง
มาใหม่ครับราคาคือแพงกว่าหมู่
เป็นหนึ่งสุข แม่นอันนี้คือแพงกว่าหมู่ จั่งใดก็
เนาะ Angel
แค
<chuckles> Again Again Care Lotion เป็นโลชั่นเหรอ
โลชั่นติ จ้ะ
คล้ายๆโลชั่น
ริ้วรอยกระจางลง ลดจุดด่างดำตามวัยไม่แห้งกร้านน้ำตบจบผิวแข็ง
น้ำตบยังเกาะ จบ
แม่งเอ้ย
จบอยู่
อุ๊ยบ่กล้าใส่
จะมาอันสุดท้าย <laughs> จะมาอันสุดท้ายน้ำตบ
ก็ศูนย์เนาะ
น้ำตบจบผิวแก
นี่
<chuckles> เอามาเอาตี
ฮะ
มาเอาสีแดง มาเอาสีแดงคือคัก
บ่สิใส่ซะแล้วล่ะ
เอาสิเอา เอาสิใส่ซะแล้วล่ะว่าซั่น
เออ
มาเอาสีแดงนะได้อยู่ได้อยู่ได้การเลย
นั่น
ได้การเลยเด้
ในการเล่นบ่
อืมได้การเลยเด้ ตบ
ชิว
ตบปุ๊บจบปั๊บเลยนะ
เออ
เออ
จบ
จบเลยนะ
จบบ่ จบบ่ว่า
จบแปลว่าจบ แปลว่าจบ อีหลี
อืม จบ
จบอยู่เดะ แต่ได้หยังได้แค่กินเอาแต่แนวกินบ่ซั้นน่ะ
นี่ดิ ได้ข้าวต้มข้าวตอกไปเสร็จแล้ว ไข่หลอกไข่ลวก
อ๋อ
ส่ำนี้ละอย่ากินหลายหลายต่อ
เอา
กินแล้วก็นอน
เอาสรุปบ่เอาอีหลีติบ่เอาอีหลีนี่
มา บ่เนื้อ
จบผิวแก่เลยนะ
เอาอยู่บ่วะ
จบผิวแก่เลยนะ
จบอยู่แกบ่
จบผิวแก่น้ำตบจบผิวแก่
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวก็สร้างเขียนเนาะ
คือจั่งมันด่ากูจั่งใดก็บ่จัก
<laughs> ก็บ่ได้ตั๋วมันเขียนอีหลี <laughs> เอามาอ่านมันคักๆกันน่ะ
เนี่ย
เอออ่านทางหลังมันนั่น <laughs> อ่านออกบ่เอื้อยมันคือตัวน้อยแท้ <laughs> เอา
และตบเป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงเพื่อให้
แว่นตาบ่ อ๋อ
เซรุ่ม ที่ครีมที่ใช้ตามมาซึมซับเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น อุ๊ย น่าใช้อยู่นะ145 บาทนะ
145 บาทพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากให้แก้มเลา อยากให้แก้มเลาจบผิวแก่พี่น้อง
อันนี้15ปีสอด
ซื้อมาฝากเลาได้เด้อครับ เลาบ่คือสิบ่เลาบ่กล้าซื้อดอกผมว่านี่
ฮะ มันแพง
มันตำใจ
มันเหมือนแฟนมันต่ำใจต่ำหัวใจตึกคนนึง
แต่ มันแพงพะนะแต่กี้ผมก็ใช้นี่แหละพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้เซาใช้แล้วนะครับ
เออเป็นหยัง
มันแพง <laughs> ทำไมน้องหัวในเซเว่นเนาะเจ้านี่เนาะ <laughs> โอ๊ยเอาเลาลงเด้อพี่น้องเอาเลาลงเด้มาเอาเลาลง
โอ้ยนี่เนี่ย
<laughs> มาเอาเลาลงมาเอาเลาลง
ว่าเอาอันนี้ก่อนดีไหมก่อนจะใช้สีแดงนะ
หือ ก็เอาอันใหม่สิเขาเจ้าก็ลดราคาอยู่แหมเจ้าก็ได้
เออนี่แม่ก็ลดราคาเนี่ยเนาะ
เออคันมักลดราคาก็เอา
ลองใส่นี่เบิ่ง
คันมักลดราคาเอาลดราคา
เออ
เออ
5 บาท
เออ
เอานี่ก็ได้
เอาอีหลี <laughs>
บ่ลองเบิ่งแหม
เออข้อยสิลองคือกันเด้อให้ข้อยลองนำแหน่เด้อ
การทดลองใจ
<laughs> เว้าอยู่นี่ให้เลาซื้อพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิลองนำเลานะ
พี่ก็ใส่นี่นะ มีค่ะ
มื้อนี้เลาได้ทิปหลายนะเลาย่างดู๋ดู๋มื้อนี้
30
จั่งบ่ปวดขาแหน่เนาะ
ของน้องอันนี้ของ
เอื้อยกินเอื้อย
ฮะ
เอายาพารานำแหน่
ไปยัง
เจ้าคือสิปวดขานะ เจ้าย่างดู๋มื้อนี้
ไปยัง
เอ้าย่างรับทิป <laughs>
เดี๋ยวนะอันนี้เขาทอดจังหวัดวะ
โอ้
ไม่อยากเป็นคนทอด
อิหยัง
105 บาทค่ะ โอ้ย
ทิปตัวนั้น
10 บาทไปเลย
โอ้พี่น้องเลาเอาอีหลี ก็ยังว่าเอาจบผิวแก่นี่
ฮะบัว
จบผิวแก่
ลองใส่เกินบัว
มันมาใหม่เดะ
มันแพงโพด
เดี๋ยวผิวแก่โอ้
เอาอันนี้มาเอาของมาเร็วๆเดี๋ยวนาทีเดียว
บ่ใส่แล้วพี่น้อง
พ่อแม่
ตอนนี้ตี 4:53
โอ้ย
เป็นหยัง
พ่อไป พ่อจิบ
พ่อหยัง ยัง
ใส่ได้แล้ว6 นาที
<coughs> อีกสอง
นั่น มา
พี่น้อง
สั่งมานี่
Hello welcome แปลว่าหยัง
ฮะ
Hello welcome เขาจะว่า
ยินดีต้อนรับ
บ่ โอ้
เอาขึ้น
บ่
<laughs> เอา
ค่อยขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ ใส่
นู่น ไปเบิ่งแม่
อุ้ยน่ากินขาวจังเลย <laughs> ของกินขาวจังเลย อุ้ยขายอะไรแม่ กระ เพราหมู กะเพราหมู
อุ้ยคือหนอนไป เนี่ยแล้วก็เริ่มปอกลมยาขนมจีนลูก
ปาดของกิน นี่แฮมเบอร์เกอร์
นะ แฮมเบอร์เกอร์นี่ไหม
แฮมเบอร์เกอร์
อุ้ยข้าวโพดน่ากินมากเลย
ข้าวโพดคือน่ารักแท้
จิ๊กจิ๊กกุกกิ๊ก
อืม คือข่อยนี่ล่ะ
ฮะ
ลิกจิกกุกกิกน่ารักน่ารัก
มึงไงบ่ ติเอาปอมแปมบ่
อะปอแอแปะ
อุ้ยมาสมบักเสียน
อู้จะซื้อก็ซื้อเขาจะได้กิน
แคบหมู
<laughs>
โอ้ย
เอา
นี่ก็น่ารัก
ติบ พี่น้องนี่ล่ะพุ่มพวงบ้านเฮาคักๆนี่ล่ะ พุ่มพวงจะเฮ็ดนี่ล่ะ
เนี่ยใส่รวมกันก็ได้
พี่น้องคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนครับลาไปก่อนครับพ้อกันมื้อแลงอยู่นวนครครับพี่น้องครับ นะครับสรุปแล้วได้ข้าวโพด
เออ
กับได้
ก็บอกมี
น้ำตบ จบผิวแก่
น้ำตบจบโอ๊ย ไม่ จบผิวโทม
จบผิวโทรมเนาะโอเคนะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับอุ้ยพุ่มพวงขาวมาก